หนังรางวัลที่ย่อยง่ายแสนง่ายกับตลกร้ายที่เสียดสีโลกปิตาธิปไตย แน่นอนครับ ตรวจบัตรก่อนเข้าโรง ว่าอายุ 20 หรือยัง ผมก็ยื่นบัตรไปครับ ผมอายุ 23 ปี ก็ปีนี้แหละครับ ปีนี้ผมอายุ 23 ปีก็ชิวๆไง เพราะงั้นก็ถ้าจะ ดูนะครับ โปรดจำไว้ว่าหนังติดเรทฉอฉิง 20 นะครับ หรือติด 20 บวกนั่นแหละ ตรวจบัตรนะครับนะไอ้พวกที่มันติด 20 บวกเนี่ยตรวจบัตรทุกเรื่องแน่นอน อย่าโกงอายุเลยครับ เพราะว่ายังไงมันก็โกงไม่ได้อยู่แล้วนะ ไม่เหมือนตัวละครนะครับที่สมองเด็กตัวเป็นผู้ใหญ่กับหนัง Poor Things
I seek outings and adventures. Bella's so much to discover.
You're the most beautiful woman I've ever seen.
I am finding being alive fascinating.
Bella.
Why I keep it in my mouth if it is revolting? I must go punch that baby.
หนัง dark fantasy นะครับที่สอดแทรกความ dark comedy ที่ฮาและเสียดสีความเป็นปิตาธิปไตยมากๆ แล้วก็เสียดสีได้เจ็บแสบและเป็นหนังรางวัลที่ดูง่ายย่อยง่ายมากๆ ไม่ต้องคิดวิเคราะห์เยอะนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลย ไม่ต้องตีความอะไรมากมายนะครับ เข้าใจง่ายกับคำพูดของตัวละคร อีกอย่างการเดินเรื่องของเขาเดินเรื่องได้ดีมาก เล่าเพลินไม่มีเบื่อเล่าสนุกนำเสนอดีมากๆ นำเสนอเรื่องราวการผจญภัยของเบลล่าได้ ดีสุดๆไปเลยครับ เพื่อให้เบลล่าเนี่ยไปเรียนรู้เปิดโลก ดูๆไปมันก็มีความคล้ายบาร์บี้นะครับที่ต้องไปเปิดโลกนะครับ ความจริงที่มันจริงมากๆ และเสียดสีโลกของผู้หญิงได้แรงกว่าบาร์บี้ ประเด็นคือเรื่องเพศหญิงนะครับ เพศชาย เพศหญิงเพศชายค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะครับ ในเรื่องของเรื่องนี้หนักแน่นกว่าบาร์บี้อีก นำเสนอดีกว่าด้วย แค่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันดูเป็น dark บาร์บี้เท่านั้นเองครับ เขาถ่ายทอดความ dark ภายในจิตใจมนุษย์ได้ดีมากๆ นำเสนอผ่านมุมมองตัวละครที่ยังใสๆได้ดีมากๆ ก็ นั่นแหละครับ อย่างที่บอกมันคล้ายบาร์บี้นะครับ แต่ว่าบาร์บี้จะดู soft ลงไปเลยเมื่อเทียบกับเรื่องเพศหญิงเพศชายนะครับ ความเท่าเทียมอะไรพวกนี้ เรื่องนี้จะสุดกว่าครับ อีกอย่างคือเขาปนเรื่องของความฮาตลกตลกดูไม่เบื่อดูเพลินตลอด 2 ชั่วโมงได้ดีมากๆเลยครับ แต่ว่าไอ้ตลกตรงเนี้ยมันเป็นตลก dark ไงครับ ตลกที่มัน ตลกร้ายแล้วกัน ผมเพลินมากนะครับ จนผมแทบไม่กระพริบตา แต่เตือนก่อนนะครับ อย่าเอาน้ำหรือป๊อปคอร์นเข้าไปเด็ดขาด มีซีนเซ็กหรือไอซีนเซ็กไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ มันเห็นหมดเลยอะว่า อะไรเป็นอะไรมันเห็นหมดเลย ย้ำว่าเห็นหมดเลยจริงๆ ไม่แปลกใจครับที่ได้ 20 บวก แถมด้วยไส้สมองเลือดนะครับ การผ่าตรงผ่าตัดที่ออกเสียวๆหน่อย บอกเลย ไม่แนะนำให้เอาน้ำเอาของกินไปนะครับ บางคนไม่ชอบนะที่เห็นอวัยวะเพศหรืออวัยวะภายใน บางคนอาจจะเวียนหัวเลยนะ คนที่เวียนหัวมีนะครับ มีจริงๆนะ ไอคนที่เห็นของพวกนี้แล้วเวียนหัวมีนะครับ ใช่ว่าไม่มีมี ส่วนเรื่องของงานสร้างเนี่ยสวยงามมากครับ costume เอยที่ออกแบบมาสวยมากๆอ่ะ เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ดู create ดี ผมชอบเสื้อผ้าของตัวเบลล่ามากๆนะครับ ดู create ดี ส่วนฉากหลังต่างๆนะครับ แฟนตาซีไม่พอดูสมจริงเกินไปด้วยครับ บางฉากมีความแฝงด้วยนะ แต่ก็เข้าใจไม่ยากนะครับ แต่ที่ชอบมากๆคือมุมกล้องของหนังเรื่องนี้ครับ ดูสวยงามแล้วก็ได้อารมณ์มากๆ เข้ากับบรรยากาศและโทนของหนังมาก ส่วนการออกแบบซีนเซ็กคือออกแบบได้ยิปปี้ชิบหายเลยครับคุณ ออกแบบได้ยิปปี้มาก ฉากเซ็กหลายซีนแปลกๆนะครับ มีแปลกๆอยู่บ้างแต่สนุกเฉยเลย ผมชอบอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่จะมีการเอาลูกๆนะครับไปดูพ่อมีเซ็กนะครับ เป็นการสอนการมีเซ็กให้เด็กไปนั่งดูนะครับ ผมชอบนะ ไม่ได้ชอบ เรื่องการมีเซ็กนะครับ ชอบตรงที่แม่งเสียสีเกินเนี่ยแหละ เขาถ่ายทอดตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็จริงใจสุดๆเลย และที่จริงใจและทุ่มเทที่สุดคงหนีไม่พ้นเอมมาสโตน แสดงดีจนน่ายกย่องนะครับ เล่นเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่ได้โคตรดี ไม่คัดค้านเลยครับ ถ้าเธอจะได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในเวทีออสการ์ ตั้งแต่ผมตามเธอมานะครับ นี่คือการแสดงที่เธอทุ่มเทและดีที่สุดของเธอแล้ว มันเต็มไปด้วยความทรงพลัง คมคาย และเพิ่มให้ตัวละครมีมิติและเสน่ห์ บทของเธอในครั้งนี้นะครับ เหมาะกับเธอจริงๆ ดูเธอสนุกกับการแสดงบทบาทตัวละครเบลล่ามากๆ ส่วนนักแสดงที่มาเสริมความทรงพลังของหนังนะครับ แล้วก็เสริมส่งความทรงพลังของเอมม่าได้ดีเนี่ยคือมาร์ค รัฟโล วิลเลียม เดโฟ และก็แคทเธอรีน ฮันเตอร์ รวมถึงรามียูเซฟนะครับ พวกเขาเข้าถึงตัวละครของตัวเองแล้วก็เล่นส่งบทกับเอมม่าได้ยอดเยี่ยม ตีบทแตกและทรงพลังส่งถึงคนดูได้เยี่ยม มอบความปวดตับไปในตัวแล้วก็เสริมให้กับเอมม่าได้ดีจนเด่นเปล่งประกายสุดๆในหนังเรื่องนี้ ส่วนเพลงประกอบนะครับ ชื่นชมและชื่นชอบนะครับ ใส่จังหวะได้ดี เพิ่มอารมณ์ให้กับหนังได้ดีมากๆ มันเป็นเสียงที่แปลกแต่มันดันเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้เฉยเลย แต่ก็นะ ในทางกลับกันนะครับ ถึงหนังจะมีการเสียดสีประเด็นเรื่องเพศ เรื่องเฟมินิสต์ แล้วก็เรื่องของปิตาธิปไตยได้ดีแค่ไหน แต่ในมุมมองของผมนะครับ เขากลับถ่ายทอดความเป็นเฟมินิสต์ได้ไม่สุดเท่าไหร่ เหมือนเหยียดด้วยซ้ำครับ วิสัยทัศน์ของผู้ชายต่อประเด็นเฟมินิสต์มันดูอึดอัดไปหน่อยสำหรับผม แต่ก็ถือว่าสร้างอรรถรสได้ดีอยู่ แม้ว่าเขาจะเอาตัวละครหญิงนะครับไปเป็นเหมือน เครื่องมือทางเพศซะมากกว่าก็มันเป็นมุมมองของผู้ชายนะครับ เพราะงั้น เข้าใจได้นะครับ ก็เลยอ่ะโอเค ผมก็พอเข้าใจแหละ ว่ามันเป็นมุมมองของผู้ชายนะ ที่มองผู้หญิง ในสมัยนั้นว่าเป็น นั่นแหละ เพราะทิศทางที่เขาเลือกนำเสนอเนี่ย มันเลยออกมากลบส่วนที่ผมเสียดายได้ดีนะครับ ถือว่าก็ทำได้ดีอยู่ ถือว่าสร้างอรรถรสได้ดีนะครับ เขาเลือกทิศทางการนำเสนอได้ยอดเยี่ยม ก็กลบส่วนนี้ไปได้ดีเหมือนกัน ส่วนใครแฟนผู้กำกับท่านนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนหนังเรื่องนี้นะครับ ลื่นลม น่ามหัศจรรย์ เต็ม10 ซีนนี้ฮามากท้องแข็งเลย ผมบอกเลย ลื่นลมน่ามหัศจรรย์นะครับ ผมชอบมาก ซีนนี้ผมชอบจริงฮาจริง ส่วนคะแนนก็ 9.8 เต็ม 10 นะครับ ถ้ามันได้รางวัลจะไม่แปลกใจอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังรางวัลเรื่องเดียวจริงๆที่เข้าใจง่ายโคตรๆนัยยะสัญญาแทบไม่ต้องตีความ พอเขาเสือให้เห็นเด่นชัดมากๆ ส่วนใครจะไปดูนะครับ ก็แนะนำพกบัตรประชาชนไปนะครับ ต้องอายุ 20 นะครับ ไม่งั้นอด ไม่พกบัตรไปก็อดเหมือนกัน แต่ทำไมพนักงานต้องจ้องผมแบบนั้นด้วยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยผมหน้าเด็กไปแหละมั้ง ผมขอโทษแล้วกันที่หน้าเด็ก <laughs> หลงตัวเองชิบหายเลย เอาเป็นว่าห้ามพลาดหนังเรื่องนี้นะครับ ส่วนเด็กคนไหนอยากดูก็รออายุ 20 นะจ๊ะ อดทนรอได้นะครับ อดทนรอ คุณได้ดูแน่นอน หนังดีๆไม่อยากให้พลาดนะครับ แล้วก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันหนัง 20 บวกนะครับ มันไม่ได้แค่ล่อแหลม เห็นยันอวัยวะเพศอย่างเดียว มันยังมีซีนผ่าตัดเลือดออกเห็นไส้ แล้วก็มีการฆ่ากัน การพนัน เลยไม่เหมาะกับอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ส่วนวันนี้แหละครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้นะครับผม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยถ้าพูดดีขัดหรือรีวิวไม่ดี ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีว่ามันตี 3แล้วนะครับ สมองผมไม่ค่อยแล่น แล้วก็จำซีนต่างๆได้ไม่ค่อยที่จะครบถ้วนนะครับ ก็เลยอาจจะรีวิวไม่ดี ผมรู้ตัวด้วยนะ ใช่ว่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าขี้เกียจอัดใหม่แล้วง่วง นะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ Adios.
Sadness. Then we can know the world. And when we know the world, the world is ours.
We more.
No more. Any more's too much.